สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเที่ยวไปเบิ่งสมบรรยากาศเขาเฮ็ดบุญเนาะอยู่วัดป่าโสโคําแสนว่าสิเป็นจังได๋นั่นไปเบิ่งน้อกันเลยไปพี่น้องตามมาเบิ่งบรรยากาศน้อกันพี่น้องว่าสิเป็นจังได๋มาเลยนี่คืองานบุญประจำปีเนาะพี่น้องเนาะงงานบุญประจำปีของ หมู่บ้านปีน่หนีคนจัดอยู่วัดป่าโสกแสนเนาะเบืองบรรยากาศน้อกันพี่น้องเป็นจังไงเนาะเป็นแห่ต้นแห่อ่อมพระธาตุเนาะดึงบรรยากาศทั้งนั้นมือกล้องน,น,นี่กับโบ๊ะบันไดเนาะโบสสบายนี่เป็นวัด เบิ้งบรรยากาศไปรบๆอด้วยกันพี่น้อง งานรุ wishing, ่ประจำปีของ่ <we od> อบ้าลของเมืองจีนก็ที่ดีประจำที่บองว่าอะรเรี่ยงการเมือตุนเมอาสต์วันพระธาตุ พ่อนในนั้นเพื่อนก็นยังมีการแสดงสินค้าก็คือของปั่นดินเผาเนาะเครื่องปั่นดินเผาหมอเตาก้าจอกทํำจากดินจากหินทั้งเมิดเลยพี่เนอะมาเวสซมเวสีเวส่เวหากันไหนเนาะมาเที่ยวมา ป่าโซกับแสนสิ่งสักที์สิทธ้กับมือโหได้ากจพาญาติพี่น้องเราที่บ้าน はい。 พี่นอ้องครับโชมแล้รก็ยิ่มกดไลค์ like, share, กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทีมงาน,นบีเอ็มบานหน้า,น,านี่เด้อพี่น้องเนาะขอเขามีกำลังใจส่างย็ดคิดไหมให้พี่นอ้องเลยครับโชครับเปืนนกัน หลักจากแอนน่ป่า้นเพิ่งแล้วนี่คือเครื่องปั่นดินเผาต่างๆเนาะเบืองเหลี่ยวยงามต,าตาะการตตยพี่น้องคัดจทิโวเว็บภาษาต่างประเทศกันหนึ่งตะบ,บุหนึน่งผลิตภัณฑ์กับแม่นพี่น้อง่องปันน่นดินเผา